สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับเจอกับสล็อตpg เกมใหม่ล่าสุดครับกับ DeadMansRiches นะโอ้โห ฟีเจอร์เกมมาสุดโหดเลยครับถึง โบนัสเงินรางวัลจะเอาชนะ up to 10,000 เท่า เป็นยังไงไปดูครับ
Bones don't lie.
มากับสเต
There's treasure in the tide.
ย์ มาปีศาจครับกับเรือนี่นะครับใต้ท้องมหาสมุทรครับเรือที่จมอยู่ในมหาสมุทรตามล่าหาสมบัติไปด้วยกันพร้อมกันเลย กับเกมสล็อตpg ดีทีเดียวเท่านั้นเนี่ยครับโอ้ย อัพไปเล่นกันแบบนี้นะครับ180กันไปเลยโอ้โห มาพร้อมกับหนีหัวกะโหลกนี่บนพวงมาลัยของเรือนะครับมีแผนที่ตามล่าขุมทรัพย์หาสมบัติกันไปเลยทีเดียว อะไรนี่ครับสัตว์อยู่ไรปลาอะไรครับเนี่ยตัวสีทองทองนะครับปลาไหลไฟฟ้าที่ตาสีฟ้านะครับมีปลาแบบ น่ากลัวมากๆเลยครับมีหมึกยักษ์ด้วยนะฮะนี่โอ้สีแดงครับ โอเคแล้วก็มีดาบด้วยฮะมี scatter เป็นรูปหีบสมบัติแล้วกันนะครับในเกมนี้ ดูกันครับว่าโบนัสจะแตกไหม ส่วนสัญลักษณ์ตัวภาษาอังกฤษก็แตกเป็นธรรมดาไปครับนี่ครับไม่มีอะไรมากแต่โบนัสจะอยู่ที่สัญลักษณ์นี่นะครับโอ้โหรูปปลาครับปลาปีศาจตัวสีเหลืองนะ ปลาที่อยู่ในใต้ท้องทะเลลึกนะฮะโอ้โห บอยเกมนี้เล่นมันจริงๆนะนี่ปั่นให้ดูกันเลยครับบุ้งบุ้งบุ้ง5 4 3 4วิ่งมา scatter 3ตัวว่าไงครับตอนนี้โบนัส secret นะครับโอ้โหเลือกฟรีตรงนี้นะเลือก15 free spin ก็ได้ครับกับ8 free spin เลือกตัวนี้เลยฮะ เลือกอะไรดีฮะปุ๊บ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 15 free spin กันเข้าไปเลยครับโอ้โห มาดูกันเลยครับนี่ครับ free spin เข้ามาโอ้โหมาเลยครับ หัวกะโหลกมาแล้วครับมาอีก2ครับสำหรับวายหัวกะโหลกมาได้บวก2ขึ้นมาเป็น โอ้3ตัวมาบวก3อีกครับ big win เข้าไปด้วยครับน้องกับ free spin เพิ่มขึ้นมาอีก ตอนนี้ free spin กลายเป็น18ครั้งไม่รวมอันที่ปั่นไปแล้วด้วยนะครับแต่ big win มาอีก1,000 กว่าบาทโอ้โห โหดจริงๆครับ ยักษ์วายคือเกมนี้ครับโอ้มีวายหลายรูปแบบด้วยนะครับบวก21กันเข้าไปแล้วครับ เป็นไงครับโอ้โหโบนัสนี่ โหมีหันหน้าไปทางไหนไหลไปทางนั้นครับ free spin ตัวนี้ฮะโอ้โห ว่าไงครับ go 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 โอ้เสียงเดือดมากเลยครับมาแล้วครับสนักวายอีกตัวหนึ่งครับตอนนี้ก็เก็บสนักวายได้ครบเต็มสูบไปแล้วครับเหลือปั่นฟรีสปินเอาอย่างเดียวเลยฮะ รอโบนัสแตกอย่างเดียวเท่านั้นครับ remaining free spin โอ้ย11 ครั้งครับโบนัสสนักวายยังไหลมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวและอันเอาชนะไปเรื่อยๆเลยฮะ โอ้โหเจ้า free spin นี่ เอาอีกแล้วครับโบนัสนี้ครับ แจกเงินเข้าไปอีกแล้วครับ โอ้ ไอ้270มาอีกเลยทีเดียว ว้าว5 free spin โอ้โหชนะวายมาเต็มเลยขอสัญลักษณ์ใหญ่ๆมาอีกสักครั้งครับในดาบมาแล้วครับดาบ งูฮะโอ้ยฉลามยักษ์ครับ ดาบมาอีกแล้ว โกนอ่ะ เป็นยังไงนะครับเกมนี้ครับบอยครับโอ้สุดโหดจริงๆนะนี่นะ เป็นฟินรวม 25 ครั้งครับ รับเงินรางวัลรวมไปเลยครับ 5,058 เลยครับโอ้โห สุดโหดและเดือดจริงครับเกมนี้ครับ
Bones don't lie.
สนใจเข้าไปเล่นได้ครับอยู่ในค่าย PG นะ
There's treasure in the tide.
ครับนี่ครับ อย่า สุดโหดสุดมันไปเลยครับสำหรับเกมนี้ฝากไว้ด้วยกันนะครับผม